อดีตพระพุทธอิสระหรือนายสุวิทย์ทองประเสริฐอดีตเจ้าวาดวัดอ้อน้อยจังหวัดนครปฐมหรือแกนนำกปปส.โพสต์เฟซบุ๊กหลวงปู่พุทธอิสระว่าคนที่รักชาติประชาชนเขาจักไม่ชุมนุมสร้างความปั่นป่วนในขณะที่ผู้นำทั่วโลกมาประชุมกันเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติการประชุมเอเปคที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพมีผู้นำทั่วโลกเข้าร่วมประชุมประเทศไทยคนไทยไม่มีอะไรเสียมีแต่ได้ประโยชน์มหาศาลทั้งเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมความร่วมมือระหว่างประเทศการค้าการลงทุนทั้งยังเป็นหน้าเป็นตาเป็นเครดิตของคนทั้งชาติแต่อยู่ๆก็ได้ข่าวว่าจะมีคนมาก่อม็อบป่วนการชุมนุมทั้งที่รัฐบาลและเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงเขาก็ขอร้องให้คนไทยทุกคนร่วมกันเป็นเจ้าภาพที่ดีแต่ก็ยังมีกลุ่มคนคณะบุคคลประกาศชวนกันมาชุมนุมแถมยังมีข่าวว่าจะมีม็อบฝ่ายหนุนรัฐบาลมาต่อต้านกลุ่มเกียรติรัฐบาลพุทธอิสระจึงอยากฝากเตือนสติแก่บรรดาม็อบทั้งสองฝ่ายว่าสิ่งที่พวกคุณคิดจะทำมันจะทำลายโอกาสที่คนไทยกำลังจะได้จากการประชุมเอเปคในครั้งนี้อีกทั้งยังไปเพิ่มภาระเพิ่มงานให้กับเจ้าหน้าที่รัฐที่ดูแลความสงบเรียบร้อยความปลอดภัยให้แก่ผู้ที่มาร่วมการประชุมหากไม่เชื่องานนี้คงจะได้เห็นเจ้าหน้าที่รัฐบังคับใช้กฎหมายเรื่องการชุมนุมอย่างเข้มข้นจึงอยากเตือนผู้ที่คิดจะจัดการชุมนุมร่วมชุมนุมว่าหากไม่ต้องการมีคดีติดตัวก็อย่าออกมาเพิ่มภาระให้แก่เจ้าหน้าที่รัฐช่วงนี้เลยนอกจากท่านจะถูกดำเนินคดีแล้วมันจะมีแต่เสียหายต่อผลประโยชน์ของชาติประชาชนทั้งยังทำลายชื่อเสียงเกียรติคุณของประเทศชาติอีกด้วยหยุดได้ก็หยุดซะเลิกได้ก็เลิกพอได้ก็พอเถิดคิดถึงประโยชน์สุขส่วนรวมและผลกระทบที่จะเกิดขึ้นตามมาให้มากๆ